ข้อดีของการนวดหน้าคือการได้ไปกระตุ้นผิวของเราให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อลดอาการบวมของใบหน้า แนะนำให้ทำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก่อนนอนจะได้ผลดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าอยากได้ผลดียิ่งขึ้นก็ให้ใช้ควบคู่กันไปกับครีมลดริ้วรอยหรือว่าครีมทาสำหรับกลางคืนนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังในการนวดหน้ากันบ้าง ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทดสอบแล้วว่าปลอดภัยกับผิว และไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ระคายเคืองต่อผิวหน้าของเรา ควรหลีกเลี่ยงการนวดผิวหน้าที่รุนแรงเกินไปโดยเฉพาะกับบริเวณที่บอบบางเช่น บริเวณรอบดวงตา บริเวณที่มีการอักเสบของผิวหนัง เช่นจุดที่มีสิวอักเสบ หรืออาการไหม้แดดอย่างรุนแรง ขั้นตอนการนวดหน้า เตรียมผิวหน้านะคะ แล้วก็ลงครีมบำรุงซีรั่ม แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ หรือว่าจะเป็นน้ำมันที่เหมาะสำหรับไว้นวดนะคะ โดยเฉพาะผิวสำหรับผิวที่ต้องการความชุ่มชื้นเป็นพิเศษ หรือว่าเหมาะกับผิวแต่ละประเภทนะคะ จากนั้นให้เราลงไปรอบๆใบหน้าแล้วก็เอฟเฟอราชเบาๆนะคะ ต่อมาให้นวดคางขากรรไกรนวดต้นคอนะคะ แล้วขึ้นไปแก้มรอบดวงตาและหน้าผากนะคะ สัก 20 นาที หรือ 25 นาที จากนั้นให้เรามาร์กหน้านะคะ ควรจะทิ้งมาร์กไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ระหว่างนั้นเราก็รอให้มาร์กได้ทำให้ผิวชุ่มชื้นและให้สารอาหารสารบำรุงต่างๆ เข้าไปสู่ของผิวของเราได้ดีขึ้นสำหรับท่านไหนที่ดูแลลูกค้าอยู่ระหว่างมาร์กหน้าก็ควรจะนวดแขนนวดมือนวดแขนต้นแขนนะคะ นวดหน้าอกให้ลูกค้าไปด้วย หรืออาจจะเป็นการนวดหัวเพิ่มความผ่อนคลายให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าลูกค้าจ่ายเงินเรามานะคะ ทั้งทีเราก็ควรจะให้บริการลูกค้าอย่างเต็มที่ ก็ไม่ควรที่จะทิ้งมาร์กหน้าไว้แล้วเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ เพราะลูกค้าจะรู้สึกว่าเราทิ้งช่วงการดูแลของเขานะคะ นี่ก็เป็นการดูแลของปูเป้นะคะที่ร้าน